มาถึงคลิปยาวกันแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับท่านใดที่หารถใช้งานนะคะ เท่ๆหล่อๆแบบนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ สายวัยรุ่นต้องจัดนะคะ มาด้วยไฟหน้าเลยค่ะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกระจังหน้าสีดำแบบนี้เท่ๆไปเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องแต่งอะไรกันเยอะเลยนะคะ แค่นี้ก็สวยแล้วนะจ๊ะ มาพร้อมไฟ แอล อี ดี นะคะ แบบนี้นะคะ เพิ่มความส่องสว่างในการเดินทางนะคะ มาพร้อมล้อแม็กขอบ สิบห้า ค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ เป็นสีดำตัดขาวกับตัวรถแบบนี้ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวแอนจะ pan ให้ดูมุมกว้างกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปชมตัวด้านในรถกันเลยนะคะ ว่าเป็นแบบไหนนะคะ การใช้งานยากง่ายขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ไปดูกันที่ในตัวรถเลยนะคะ รุ่นนี้ได้เป็นฝาประตูสีดำแบบนี้นะคะ ด้านในเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีน้ำเงินแบบนี้ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านแบบสปอร์ตแบบนี้นะคะ การใช้งานง่ายๆเลยค่ะ ฟังก์ชันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะสำหรับเจ้า Toyota Yaris นะคะอ่ะเดี๋ยวแอนจะให้ดูรอยน็อตเมคอาร์ตต่างๆก่อนนะคะว่า น็อตเป็นยังไงนะคะ แบบนี้เลยนะจ๊ะอ่ะ scuff plate นะคะเม็ดอาร์ตต่างๆยังอยู่ครบนะคะ อุปกรณ์การใช้งานทุกอย่างยังอยู่ครบสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในรถกันเลยนะจ๊ะ ที่บอกว่าเลขไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลนั้นจริงแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ เริ่มกันที่ปุ่มสตาร์ทเลยนะคะ รุ่นนี้ได้มาเป็น Engine Start Stop แล้วนะคะโอ้โห การใช้งานก็ง่ายๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับวัยรุ่นนะคะ ที่หารถใช้งานคันแรกกันนะคะ สามารถจัดได้เลย โอ้โห แอร์แรงมากๆนะคะ แอร์เป็นปรับแบบดิจิตอลแบบนี้นะคะ เลขไมล์เป็นปรับดิจิตอลแบบนี้ได้เลยนะคะ ส่วนหน้าจอนะคะ ก็ใช้งานง่ายๆเลยค่ะ เป็นหน้าจอภาษาไทยนะคะ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ อยู่ด้านนี้นะคะ ภาษาเลือกได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ การใช้งานไม่ได้มีอะไรเยอะแยะยุ่งยากอะไรนะคะ มาเริ่มกันที่หน้าจอนะคะ เลขไมล์นะคะ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นจริงๆนะคะ ลูกค้า เลขไมล์ของเรานะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ ไม่มีการตัดต่อแน่นอนนะคะ ไม่มีการกอไมล์ใดๆนะคะ ตัวรถไม่มีตัดต่อน้ำท่วมชนหนักพลิกคว่ำนะคะ อันนี้ถ้าเราตรวจถ้าลูกค้าตรวจเจอนะคะ เราคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะคะ บวกค่าเสียเวลาให้ด้วยนะคะ แอร์แบ็กมีให้ครบนะคะ รุ่นนี้เพราะว่าเป็นตัวสปอร์ตแบบพรีเมียมด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวแอนจะให้ดูนะคะ รอบๆตัวรถนะคะว่าใหม่ขนาดไหนนะคะ รุ่นนี้ได้เป็นสีดำทั้งคันเลยนะคะ อย่างที่บอกเลยนะคะว่ารุ่นสปอร์ตเนาะก็ได้เป็นมาเป็นสีดำแบบทั้งคันเลยนะคะ ส่วนเกียร์นะคะ ก็ใช้งานแบบง่ายๆเลยไม่ได้มีอะไรนะคะ มีพรมแดงแถมมาให้ด้วยนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่สัมภาระนะคะ เกียร์ก็ใช้ง่ายๆเลยนะคะ เบรกมือก็เป็นแบบแมนนวลนะคะ ช่องใส่สัมภาระก็เล็กน้อยตรงนี้ตัดด้วยด้ายน้ำเงิน โอ้โห เข้ากันมากๆเลยนะคะอ่ะไปเดี๋ยวไปดูเอกสารกันสักเล็กน้อย นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู เอกสารก็ มีธรรมดาปกติทั่วไปของรถใช้งานเลยนะคะ ก็จะมี อันนี้คือเล่มจดทะเบียนนะคะ ก็คือตรงรุ่นเลย เก้าหนึ่งสองสาม นะคะ จดปีตรงรุ่น สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่ะ ตรงรุ่นเลยนะจ๊ะ รุ่นนี้ อ่ะ มา เดี๋ยวให้ดูนะคะ ส่วนคู่มือนะคะ ก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ เป็นคู่มือการใช้งานนะคะ ฟังก์ชันไม่ได้ยากอะไรเลยค่ะ รถเก๋งเป็นอะไรที่ใช้งานง่ายมากๆนะคะ เหมาะสำหรับน้องๆนะคะ ที่อยากได้รถคันแรกนะจ๊ะ ขับไปเรียนไปมหาลัยนะ หรือว่าคุณแม่ใช้เป็นรถ เดินทางนะคะ ในการทำงานก็ได้หมดนะจ๊ะ เหมาะมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เป็นรุ่นประหยัดด้วยนะคะ ยี่สิบ กิโลลิตรแน่นอนนะคะ พวงมาลัยก็ใช้งานง่ายๆเลยนะคะ ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็ อ่ะ จะเป็นประมาณนี้ ไม่ได้ใช้งานอะไรยากเยอะแยะนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ ตรงนี้กระจก ไฟนะคะ ก็จะเป็นแยก มาให้แบบนี้นะคะ การใช้งานทุกอย่างยังสมบูรณ์นะคะ อันนี้กระจกปรับด้านหลังเป็นแบบออโต้นะคะ โอ้โห พรมด้านบนก็สีดำนะทุกคน ส่วนมากรถส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นสีครีมเนาะ อ่ะ แต่รุ่นนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ เป็นรุ่นสปอร์ตก็ได้มาเป็นสีดำแบบ ทั้งคันเลยจริงๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมผู้โดยสารตอนหลังกันนะคะว่า กว้างขวางสะดวกสบายขนาดไหนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยจ้า อ่ะ ไปที่ผู้โดยสารตอนท้ายนะคะ เริ่มให้ดูจากที่ ด้านประตูก่อนเลย ด้านหลังก็ เป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ โอ้โห ร่องรอยการใช้งานก็ยังมีนะคะ เป็นรถมือสองเนาะ ก็มีการใช้งานแบบปกตินะคะ อ่ะ รอยน็อตเดิมๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรเสียหาย สครับเพจเมคอาร์ตต่างๆยังอยู่ครบนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ฝาประตูท้าย รุ่นนี้ได้มาเป็นสปอยเลอร์แบบนี้ด้วย แบบเก๋ๆ ตัวสปอร์ตนะคะ ก็จะประมาณนี้ อ่ะ ด้านท้ายนะคะ กว้างขวางสะดวกสบายมากๆนะคะ สำหรับ ห้า ประตูนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวอันจะให้ดูรอยน็อตเมคอาร์ตต่างๆก่อนนะคะ อยู่ครบนะคะ ไฟเดิมๆนะคะ ไฟแท้จากโรงงานนะคะ อ่ะ ไม่มีอะไร ชำรุดเสียหายเลยนะคะ ทุกอย่างยังใช้งานได้ปกตินะคะ ทุกอย่างอยู่ครบนะคะ ของเดิมโรงงานหมดเลยนะคะ ไม่มีตกแต่งใดๆนะจ๊ะ อ่ะมา มาพร้อมสเกิร์ตนะคะ แบบนี้อย่างที่บอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ ก็ได้มาสเกิร์ตแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปชมที่ห้องเครื่องแล้วก็ โปรโมชั่นสำหรับท้ายคลิปกันด้วยนะจ๊ะ ตัวนี้อีกหนึ่งความพิเศษนะคะ มองไปเห็นพอดีเลยเป็นกล้องถอยแบบนี้ อ่า มาถึงกันที่ห้องเครื่องนะคะ ที่ดูใหญ่ ใหญ่ๆเลยก็คือจะเป็นพวกรอยน็อตเมคอาร์ตต่างๆคันหน้านะคะ ว่ามีการชนหนักมาไหมนะคะ เดี๋ยวแอนจะให้ดูกันเลยนะคะว่ารถที่เพชรยนต์ของเรานะคะ ไม่มีรถชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อใดๆมาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวแอนจะให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือกล้อง iPhone เลยนะคะ ชัดๆไปเลยนะคะ ไม่มีการตัดต่อตัดต่อหรือใช้แอปใดๆนะคะ ทุกอย่างก็คือโปร่งใสไปเลยนะคะ เพราะว่าเพชรยนต์ของเราเปิดมาแล้ว ยี่สิบสี่ ปีในที่ของตัวเองนะคะ ไม่มีขนย้ายเคลื่อนของหนีไปไหนแน่นอนนะคะ อยู่นี่แน่นอนนะคะ ลูกค้ามีปัญหาก็เข้ามาหาเราได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ แล้วโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันท้ายคลิปนะคะ มาถึงช่วงโปรโมชั่นท้ายคลิปนะคะสำหรับท่านใดที่ยังอยู่นะคะ แล้วยังเห็นคลิปนี้อยู่นะคะ จัดไปได้เลยนะคะ รุ่นนี้ค่ะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะคะ คันนี้สุดหรูไปเลยนะคะ เหมาะสำหรับสายวัยรุ่นนะคะ สายแต่งนะคะ เอาไปแต่งซิ่งกันได้เลยนะจ๊ะอ่ะราคาสุดพิเศษไปเลยค่ะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วเลขไมล์น้อยมากๆนะคะ แค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ใหม่มากๆเลยสำหรับใครที่ต้องการรถใช้งานนะคะ มาจัดไปได้เลยนะจ๊ะ แล้วอีกหนึ่งความพิเศษนะคะสำหรับโปรจะถึงวันแม่นะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย สอง ปีนะคะ หมดเขตวันที่ สิบสอง สิงหานี้นะคะสำหรับใครที่มองหาและลังเลนะคะ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงแล้วก็ทดลองขับได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ ถ้ามาไม่ถูกนะคะ หรือหาไม่เจอนะคะ สามารถโทรหาแอนได้ที่เบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้ได้เลยนะจ๊ะ แล้วเจอกันนะคะในคลิปถัดไปคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะ กดเป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ